สวัสดีก่อนลูกสวัสดีครับ วันนี้นะครับ นี่ขวดน้ำเราจะมาสอนวิธีการตีแบบตลก ที่บางคนอาจจะดูเหมือนเจ็บ แต่
ไม่เจ็บ
ดูครับว่าตียังไง ถ้าตีเป็นมันก็
ไม่เจ็บ
ใช่ แต่ถ้าตีไม่เป็นมันจะเจ็บนะครับ ดูนะครับ ดู เวลาจะตีนะต้องดูด้วย
ไม่เจ็บ
เสียงดังแต่
ไม่เจ็บ
เป็นยังไงครับ เสียงดังแต่ไม่เจ็บดูครับดูครับดูครับ เราสามารถตีได้หลายทีเลยครับ เสียงดังแต่
ไม่เจ็บ
นะครับต่อครับต่อครับ ดูเน้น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 
ไม่เอายิ่งปวดอยู่
ถ้าคนตีไม่เป็นเอาตรงนี้ปวดอยู่เอาข้างนี้ ข้างนี้นะครับ ถ้าตีเป็น ดูนะครับตีเป็น เสียงดังแต่
เริ่มจะเจ็บ
<laughs> เสียงดังแต่
เริ่มจะเจ็บ
<laughs>